Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นเกม Slenderman ภาค The Arrival นั่นเองนะครับใน part ที่ 3 นั่นเองครับตอนนี้จาก part ที่แล้วผมได้เก็บ กระดาษโง่ๆกระดาษเช็ดตูดนะครับเช็ดคราบน้ำแฟบนะครับของเจ้า Slenderman ผีผู้หน้าใสครับ พันแรปหน้าใสครับยิ่งกว่าแรปเอกครับ เป็นว่าผมเก็บได้ครบนั่นเองนะครับแล้วผมก็เข้าสู่ mission ที่ 3 ครับ <laughs> Into the Abyss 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 นี่แปลว่านรกครับนรกอเวจีเลยครับ <laughs> ถ้านรกเฉยๆนี้จะแปลว่า hell ใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับ <laughs> แต่ว่า Abyss แปลว่าโคตรแห่งนรกครับ ยืนขึ้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนะครับ ขอปรับเสียงลงหน่อยนึงนะเพื่อเป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ โอเค ก็มาอยู่ในป่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับป่าโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลน่าดูครับเนี่ย ไม่ต้องไปทางไหนครับ ซ้ายไม่น่าใช่แน่นอนครับซ้ายนี่กลับ <laughs> ไปสู่ห้วงนรกในป่ามืดมนแน่ๆครับNice โห กราฟิกเนี่ย <laughs> กราฟิกมันจะทำno no โอเคครับก็ไม่มีใครเดินตามเรามาครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ต้องเดินไปหาสำรวจโลกครับว่าเราอยู่ที่ไหนนี่เองครับ เสียงเพลงเหมือนแบบเหมือนพร้อมใช้กูลุ้นระทึกเลยประมาณเนี้ยครับนะ สรุปกูต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม ก็ได้แต่เดี๋ยวก่อน เพียงท่านกดมาเพียง10 นาทีนี้หรือ50สายแรกเท่านั้นท่านจะได้สิทธิ์เป็น สิทธิบัตรของเจ้าของพร้อมแถมโปรโมชั่น <laughs> แถมโปรโมชั่น แต่มันไม่มีอะไรครับโอเค ไฟฉาย นี่ซูมซูมซูมไปก่อนนะข้างในมีอะไรหรือเปล่า นะครับCool Man Mining แต่ว่า บริษัท Cool Man นะครับเกี่ยวกับ mining mining นี่แปลว่าทำเหมืองครับ ไม่บอกนี่กูคิดว่า ร้านขายข้าวสารนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนที่จะ cast เกมนี้ครับต้อง ลากจอไปไกลก่อนครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนเล่น มึงจะ ข้างนอกก็ยังสว่างอยู่เลยนะมึงไม่คิดจะมีพลังงานให้กูสักอันหนึ่งเหรอ <laughs> ได้ยินแต่เสียงเท้าของตัวเองอะครับ โอ้ยให้ตายเถอะ มีเข้าได้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย Warning คำเตือน Coolman Mining into the event sudden power loss โอ้ เกิดเหตุการณ์ฉับพลันครับ คือการสูญเสียพลังงาน อ๋อ employee ลูกจ้างทั้งหมดต้องถูก must be removed ก็คือต้องถูกให้สั่งที่แบบให้ออกไปจากที่นี่ครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ emergency คือเหตุการณ์เร่งด่วนครับ The power the lift ประมาณว่า ขาดพลังงานครับ คือเครื่องปั่นไฟทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด 6 อันครับ generator เนี่ย ก็คือ มัน minimum ก็คือประมาณว่า <laughs> ยังไงครับ จะอธิบายไม่ถูก มันก็คือมันขาดแคลนพลังงานนะครับ Require the power lift มันต้องการพลังงานทั้งหมด 6 อันนั่นเองนะครับ เราต้องไปเปิดเครื่อง เปิดเครื่องใช่ไหม ได้ ได้ โอเค ดีแบบ <coughs> ไม่ติด ไม่ติด อันนี้อะไร โอเค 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 เมื่อกี้อยู่ดีก็ cast เกมอยู่ดีๆก็เกมรู้สึก ก็เกมมันดับอะครับ เกมมันเกิดอาการค้างไปดื้อๆเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ อาจจะเป็นดวงที่ อ๋อเกิดเหตุการณ์ประหลาดครับ เกี่ยวกับไอ้เหมืองโง่เนี่ยครับ โอ้โห เดี๋ยวกัน มีลูกศรอย่างงี้ด้วยทำไมต้องมีลูกศรด้วยครับ มันกลัวกูไม่รู้เหรอว่ามึงจะมา ก็แค่ Slenderman นะครับ โอ้แล้วแม่งที่คับแคบด้วยแม่งเป็นเหมืองอีก เอาเข้าไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอสำรวจก่อนนี่เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟลองปิดไฟดูดิครับ แล้วปิดไฟนี่ ปิดไฟนี่ไม่ต้องเห็นกันเลยทีเดียว นะฮะ เดี๋ยวก่อน กดหนึ่งอันหนึ่งอันกูเอาละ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 อุ้ยอุ้ยกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ โอ้ยเสียงดูเสียงมันฟังเสียงมัน ยังไม่มีอะไรมายัง <laughs> ต้องเล่นกำจัดความกลัวความกลัวความพยายามอยู่ที่ไหนสำหรับ part นี้นะครับต้องมาเปิดทั้งหมด6อันนั่นเองนะครับก็เทียบกับอันเก่านี้8อันก็ถือว่ามันใช้ได้อยู่เข้าไปตรงนี้แล้วมันออกนี่ว่ะ แม่งเอ้ยได้ยินแต่เสียงเท้าตัวเองแม่งน่ากลัวเฮ้ยแป๊บหนึ่งอะแป๊บหนึ่งโอ้ย โอ้ยปิดขี้เกียจ สวยได้เจมตบหน้าตบหน้าตัวเองตบหน้าตัวเองตบจริงนะ ตบจริงตบจริงเจะ ไม่มีใคร หันซ้ายหันขวาเอ้ยไม่มีใคร เฮ้ยเหี้ยแม่งผมแม่งกลัวว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เยี่ยม สองอันเอ้ยเอ้ย มันมีเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เหี้ยกูขอโทษกูขอโทษจริงกูขอโทษจากใจเลยห้องขี้ห้องขี้ไม่มีใคร เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงเฮ้ยใครเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไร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 เฮ้ยอย่าอย่าเยอะอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูเดินข้างหลัง อะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยไอ้สัตว์ อ้าว โอ้ตายอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยยังมีชีวิตรอดอยู่ เฮ้ยได้ไงวะอะไรเนี่ย no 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 กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูไม่เมื่อกี้กูเห็นแล้วกูก็รู้ว่าไม่ นะครับเฮ้ยสามอันโอ้มึงห่วงกลางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงอีกแล้วผมได้ยินเสียงอีกแล้ว ไอ้เหี้ยตอนไอ้สัตว์กูสั่นกูตัวกูสั่นไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนกูขอโทษกูขอโทษเมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ เยี่ยม ได้ยินเสียงแกเสียงมาแก เอ้ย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 ไอ้เหี้ย เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยตัวเอ็นแล้วตัวเอ็นแล้ว เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษจากใจ โอ้ยโอ้ยเดิน เดินไม่เป็นทรงแล้วครับเดินไม่เป็นทรงแล้วครับตอนนี้ครับ เฮ้ยเสียงนี้ก็โอ้โหตามดังควานดังเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ตายตาย แม่งเกมนี้ไม่กู Slender กูก็กลัวจะตายห่าอยู่แล้ว จะมีเสียงอิดแอดอิดแอดเหี้ยอะไร กูขอโทษกูขอโทษจริงๆเลยจากใจจากใจจากใจ จากใจเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรห้าอันแล้วห้าอันแล้วกูพอ เอาไฟส่งหน้าอย่าเหลือแค่เดียวมึงอนุโลมให้กูหน่อยก็ได้นะครับ ห้าอันแล้ว นี่มันสั่นๆวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะ Slender ก็มาเดี๋ยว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 มึงหยุดตรงนั้นเลยมึงหยุดตรงนั้นเลยนะมึงหยุดตรงนั้นเลยมึงหยุดตรงนั้นเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไป ไปกลับไปได้แล้วไปชู กลับไปเลี้ยงควายเยี่ยม กูไปเยี่ยมแล้วกูไปเยี่ยมกับมึงแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้กูมาอย่างตรงนี้กูมาสายตันสายตัน เดี๋ยวก่อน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  ทางนี้เปล่าทางนี้เปล่าทางนี้เรามาแล้วมาแล้วนี่ว่าเดี๋ยวก่อนเฮ้ยยึดอาร์ตยึดอาร์ตอะไรมึงยึดอาร์ตอะไร ยึดอาร์ตเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้า โอ้โหกูใส่ได้ตั้ง5 อันแล้วอะอะไรวะ เดี๋ยวกัน retry retry โอเค โอเคโอเค โอเค ตัวเดียวไม่พอ ทำไม ผมไม่เข้าใจอ่ะถ้าตัวเดียวกูก็ตายห่าทำไมมึงเปิดเองอัตโนมัติอย่างนั้นล่ะกูไม่ไปทางนั้นหรอกกูจำได้เอ้ยหรือกูไปวะแต่จำได้ว่าเราเข้ามาทางนี้ครับ เดี๋ยวก่อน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 นะ แค่ Slender ตัวเดียวกูก็จะตายห่าอยู่แล้ว ทำไมมึงต้องมาอีกกูไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีไม่มีไม่มี Slender นะไอ้ Slender เมื่อกี้จะได้ครบอยู่แล้วอีกแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตอนนี้ เหงื่อมือผมนี้ เหงื่อไหลใครย้อยกันเลยทีเดียวครับตอนเนี้ยนะ ชักอยู่ไม่ได้กันเลยทีเดียวเขาอยู่ข้างล่าง <laughs> เดินที่คราวนี้แล้วมึงต้องเดินดูหน้าดูหลังอย่างเดียวแล้วไม่ต้อง มันบังคับให้ดูเหรอครับ เพราะว่า Slender มันก็ต้องห้ามมองหลังใช่ไหมถ้าไม่มองหลังก็เจอ อีเมื่อกี้มาข่มขืนอีก มาลุมกระทำชำเราสาวน้อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยัง โอ้ยเหงื่อผมนี่ไหลเป็นน้ำเลยครับตอนนี้เกรงไปหมด เก่งไปหมดสองอันแล้ววิ่งนั่นเสียงเคาะให้อาหารแล้วให้อาหารมึงปล่อยซอมบี้มาแดกกูใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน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  บางครั้งอะไรอะไรมันก็ เกินไปนะครับนะ มึงมีแค่ Slender นี่กูก็เครียดพอแล้ว มัน นั่น เสียงอะไร ได้ยินเสียงอะไรมาจากทางนี้ครับ นั่นไอ้ อย่า เดินจ้องหน้ากูเดินจ้องหน้าไอ้ทางนี้กูมาแล้วนี่ว่ะ อย่าพึ่งวิ่ง อย่าจ้องไฟจ้องไว้อยู่ตรงนั้นแหละมึงอยู่ตรงนั้นแหละมึงอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแล้วกูขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวก่อน อาจจะ ขึ้น เดี๋ยวก่อนวิ่งมึงจะรอหาพี่มึงเหรอมึงซูมกล้องซูมไฟกูไปแล้ว เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งมาโอเคนะ โอเคนะโอเคนะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างหรือเปล่าอยู่ข้างหลังวะ อย่าพึ่งกูขอแค่คำเดียวอย่าพึ่ง ใครหัวเราะใครอุ้ยมึงมาไวจังเลยมึงมาไวจังเลย ไอ้กูขอโทษจากใจ อย่ากูสาส่องดักอะไรจะมา เจ้า เดี๋ยว หันไปดูข้างหลังก่อนอุ้ยดูไม่ทันกูมาทางนี้ก็ได้ วิ่งกูส่องดักไม่รอละกูส่องดักอย่ามา จะได้ครบไม่ได้ทำไมมันยากจังวะเมื่อกี้กูไป5 อันได้ไงเนี่ยยังไม่มี ห้องนี้ไม่มี เดี๋ยวก่อนขึ้นไปสูงกว่านี้อ่ะกูขึ้นไปสูงอย่ามันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ ยังดื้อ โอ้ยซูมหน้าซูมดูหน้าได้ไหมเนี่ยซูมดูหน้าได้ไหม โอ้เย่ อย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมายังจะวิ่งต่ออีกมึงหน้าด้านนี้วะมึงหน้าด้านนี้มึงหน้าด้านอย่างนี้กูไปแล้ว แล้ว อ้าวหาย ยี่หาแล้วมันหายไปเลยแบบ เฮ้ยแต่เสียง เฮ้ย โอ้มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างโอ้ยวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งมาดักหน้ากูดิว่ะ ได้กูเป็นคนไม่กลัวเคยกลัวที่ไหนครับ มาเลย วิ่งมาเลย ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม กูดักรอแล้วรอกูรอกูรอ กูรอกูส่องไฟกูวิ่ง เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมานะอย่าเพิ่งขึ้นมานั่นแหละติดสตันกูเช็คห้องนี้ก่อนซ้ายขวาไม่มีเฮ้ยไปไหนละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหายแก ไอ้สัตว์ เฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษจากใจเฮ้ยห้องนี้มีเยี่ยมสามแล้วสามแล้วนึมจะมาข้างหลังวะไม่น่ามีไม่น่ามีเอ้ยอย่าเสียงดังดิ อู้ มาไหมมาไหมมาไหมกูกระโดดลงเลยไม่ได้มันจะกระโดดตามกูเปล่าวะ วิ่งไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะฮะที่อย่างนี้แล้วป๊อตจังเลย no no อีกแล้วโอ้โหแล้วมาอยู่ตรงดงกล่อง ไอ้เหี้ยดงกล่อง ดงพญาเย็น โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อยู่ไหนวะ มึงจะมาเป็น เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เหมือน Slender จะอยู่ข้างหลังใช่ไหม Slender อยู่ข้างหลังแน่ๆไอ้เหี้ยกูไปละ มาไงเนี่ย <laughs> เลยพอ เครียดโอ้ตาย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 ดีกว่าครับโอเคครับ เดี๋ยวผมต้องพยายามจะเล่นให้ได้เก็บให้ครบ6อันนั่นเองครับโอเคครับบาย